สวัสดีค่ะ พบกับรายการ PSYOP News อยู่กับดิฉัน พนักงานราชการหญิงสิริพรกินประทุม รายการที่รวบรวมข่าวสารมาพูดคุยและบอกเล่า ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวสารต่างๆ ของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกันค่ะ พบกับข่าวแรกพิธีเกียรติยศนักรบพิเศษ ประจำปี 2565 พลโทณัฐวุฒินาคานคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เป็นประธานในการจัดพิธีเกียรติยศนักรบพิเศษประจำปี 2565 ทั้งนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่ทหารรบพิเศษทุกท่านที่เกษียณอายุราชการในปีนี้ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษขอสดุดี และเชิดชูเกียรตินักรบพิเศษทุกท่าน ในฐานะเป็นผู้ทำคุณประโยชน์แก่กองทัพบก และประเทศชาติเสมอมา ข่าวต่อไป Delivery Barber หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขดำเนินกิจกรรมครูหมวกแดงปันรอยยิ้ม Delivery Barber ตัดผมฟรีให้กับนักเรียน เพื่อช่วยเหลือลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 พร้อมประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ด้วยการหมั่นล้างมือด้วยน้ำและสบู่ ณ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ข่าวต่อไปฝึกอย่างรบพิเศษ กรมรบพิเศษที่ 5 ดำเนินการฝึกการเคลื่อนย้ายทางอากาศ โดยมีการฝึกโรยตัวทางดิ่ง และการโรยตัวด้วยเชือกเร่งด่วน ร่วมกับอากาศยาน เพื่อให้กำลังพลของหน่วยมีความชำนาญ และความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวสารที่เรานำมาฝากกันในสัปดาห์นี้ โปรดติดตาม PSYOP News รายการที่รวบรวมข่าวสารต่างๆ ของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกันใหม่ในสัปดาห์หน้า และฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม PSYOP News ได้ในช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ